อ่าวันนี้ทางเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบ โอเน็ต นะที่เป็น เรียกว่าเป็นพื้นฐานของ เอ่อคอนเซปต์ที่จะต่อยอดไปสู่เอ่อสามัญและก็ PAT หนึ่งนะ อ่า คือข้อนี้เขาถามว่าถ้า k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าหนึ่ง แล้ว k บวก k กำลังสองบวก k กำลังสาม บวก k กำลังสี่บวก k กำลังห้าไปเรื่อยๆ ถึง k กำลังแปด เท่ากับเท่าใด อ่ะทีนี้ เราจะทำยังไงดี ขั้นแรกเนี่ยพี่ทวน ให้ก่อนเนอะ ก็คือถ้าใครไม่แม่นหรือว่าพื้นฐานไม่ดีเนี่ย ก็คือดูจาก คลิปนี้ได้เลยทุกสูตรที่ใช้สำหรับ อนุกรมเลเลขาคณิตแล้วก็อนุกรมเลขคณิตนะ อ่าพี่ขออนุญาต มาตรงนี้นิดนึงนะ อ่าอันแรกเป็นสูตร การหาลำดับก่อน การหาลำดับ มันก็จะแบ่งออกเป็น ลำดับ เลขคณิต กับลำดับ เลขาคณิตนะ ลำดับเลขคณิตและเลขาคณิต ซึ่งลำดับเลขคณิตเนี่ย สูตรของมันอ่ะก็คือ สูตรของมันคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d โดย d เนี่ยคือ เอ่อ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง นะ หรือว่าจะเป็น เอ สาม ลบ เอ สอง ก็ได้ หรือว่าเป็น an บวกหนึ่ง ลบ an นั่นเอง ก็จะได้เป็น d เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง คือ พจน์แรก an คือ พจน์สุดท้าย ส่วน n n เนี่ย คือ จำนวนพจน์ เนอะอ่ะอันนี้คือลำดับเลขาเออเลขคณิตเนอะ ส่วนอันต่อไปคือ สูตรของลำดับเลขาคณิต สูตรของลำดับเลขาคณิตเนี่ยคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งนั่นเอง คือเหมือนกับว่า ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่าพี่ต้องการ เอ สอง เนี่ย เอ สอง จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง เนี่ย คูณกับ r เนอะ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ r ไง ถูกไหม อ่ะ แล้วถ้าเป็น เอ สาม ล่ะ เอ สาม มันก็จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสองไง ก็คือ r เนี่ย ถ้าอยากจะเช็คเนี่ย ก็คือเอาเลข r บวกกับ เอ หนึ่ง เนี่ย บวกกันต้องได้เลขนี้ บวกกัน โอเคเนาะ อ่ะ แล้วอันต่อไปก็คือสูตร สูตรการหาอนุกรมเลขคณิตและอนุกรมเลขาคณิตละ อ่ะ สูตร หา อนุกรม เลขคณิต เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ลบ r กำลัง n เออ ไม่ใช่ โทษทีนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพี่ขอแก้นิดนึง เป็น เลขาคณิตนะ เลขาคณิต เลขาคณิตนะ ก็คือ เอ หนึ่ง คูณ r หนึ่ง ลบ r กำลัง n ส่วน หนึ่ง ลบ r และ มันยังมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรเหมือนกันเลย เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง อ่า เกิดจากการหา อัตราส่วนนะ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง หรือว่าเป็นไปเรื่อยๆเป็น เอ เอ็น บวกหนึ่ง ส่วนด้วย เอ เอ็น นั่นเอง นะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ r เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง ส่วนในกรณีนี้คือ r มากกว่าหนึ่ง เนาะ แล้วอันต่อไปก็คือสูตรของ น้องคนไหนที่ยัง ที่จดไม่ทันเนี่ยก็จดก่อนก็ได้นะ จดก่อนเนาะ แล้วก็แคปไว้ แล้วก็พี่ก็จะเลื่อนแล้ว อ่ะ สูตร อนุกรม เลขคณิต สูตรอนุกรมเลขคณิตคือ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ n ส่วนสอง เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นั่นเอง แค่นี้เลย แต่เราจะเห็นแบบบางที่เขาใส่เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เอ เอ็น คืออะไร เอ เอ็น คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ไง ถูกไหม เราก็ใส่ เอ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่ง คูณกับ d มันก็จะได้เป็น n ส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นั่นเอง โอเค อันนี้คือสูตรทั้งหมดของเรื่องอนุกรมนะ ก็คือสำหรับ คณิต เลขคณิตและเลขาคณิตนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กัน โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่า ถ้า k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าหนึ่ง แล้ว อ่า เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า k เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งนะ แล้ว อ่า เนี่ย k บวก k กำลังสอง บวก k กำลังสาม บวก k กำลังสี่ ไปเรื่อยๆถึง k กำลังแปด เท่ากับเท่าใด วิธีการเช็คว่า อ่า ข้อนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตหรือเลขาคณิตนะ คือสังเกตง่ายๆ หรือว่าถ้าไม่รู้เนี่ยก็ใช้หลักการอย่างนี้เลย อ่า คือถ้าเลขคณิตเนี่ย กับเลขาคณิต เลขาคณิตนะ เลขคณิตเนี่ยคือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ เอ สาม ลบ เอ สอง ส่วนเลขาคณิตเนี่ยคือ เอ สอง หาร เอ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ เอ สาม หาร เอ สอง อ่ะ ดูจากข้อนี้แล้วเนี่ย ก็คือ เอ สอง เนี่ย มันเป็น k กำลังสองเนอะ เป็น k กำลังสอง ลบ k มีค่าเท่ากับ k กำลังสาม ลบ k กำลังสองไหม ก็คงไม่ใช่เนอะ ไม่ใช่ ดังนั้นมันเป็นเลขาคณิตแน่นอน ก็คือ k กำลังสองส่วน k มีค่าเท่ากับ k กำลังสามส่วน k กำลังสอง ตัดตัด จะได้ k เท่ากัน อ่ะ ทีนี้เรามาหาผลบวกกันดีกว่า ผลบวก จึงมีค่าเท่ากับ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง เนอะ เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง คือพจน์แรกคือ k พี่ขอมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะ k คูณกับ r r คือระยะห่างไง ก็คือ k ด้วย k n คือจำนวนพจน์ ข้อนี้มีอยู่แปดพจน์เนอะ กำลังแปดลบหนึ่ง ส่วนด้วย k ลบหนึ่ง อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบเรียบร้อยนะจ๊ะ โอเค ไว้เจอกันข้อถัดไป